สวัสดีครับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับวันนี้พามาชมที่ดินแปลงเล็กนะครับ เนื้อที่2ไร่นะครับแปลงละ2ไร่มี2แปลงแล้วก็แปลงด้านในสุดนะครับ1ไร่3งาน 68.6 ตารางวา จะอยู่ที่ตำบลบ้านเล่านะครับผมแล้วก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ถ้าเกิดจากที่ดินแปลงนี้ไปนะครับถ้าวิ่งเข้าเทศบาลเมืองชัยภูมิเนี่ย10 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีแล้วแต่ช่วงเวลา ถ้าเกิดไปโรบินสันนะครับก็ประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเท่าๆกันเลย 10-15 นาทีแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ แปลงด้านขวานะครับมีทั้งหมด4แปลงขายไปหมดแล้วแล้วก็แปลงด้านหน้าสุดนะครับ ติดคอนกรีตก็ขายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือ3แปลงครับ เพื่อนบ้านนะครับก็จะมาทำบ้านทำบ้านสวนแล้วก็ทำเกษตรนะครับผสมผสานปลูก ผักปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ โซนนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ประปรายนะครับเพราะว่าจะอยู่บริเวณรอบนอกของ บ้านเล่ากับบ้านโนนทันนะครับ ราคานะครับจะตั้งไว้ที่ไร่ละ 250,000 บาทนะครับ ส่วนบริเวณใกล้ๆที่ดินเนี่ยภายในรัศมี2กิโลเมตรหรือว่า5นาทีนะครับก็จะมีร้านสะดวกซื้อตลาดร้านหมูกระทะนะครับเทศบาลนะครับของบ้านเล่านะครับแล้วก็ทางหลวงหมายเลข201นะครับ อยู่บริเวณปากทางหน้าหมู่บ้านนะครับเส้นชัยภูมิแก้งคร้อ3แปลงที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นานะครับอาจจะต่ำกว่าทางสาธารณะหรือว่าทางสัญจรตรงนี้เนี่ยเล็กน้อยนะครับเป็นที่นาที่ไม่ได้ต่ำมากนะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับ ในรอบ50ปีนะครับไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลย ไม่ว่าจะท่วมใหญ่นะครับช่วง5จังหวัด10จังหวัดท่วมใหญ่โซนนี้ไม่มี ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจแปลงนี้นะครับก็สามารถ นัดชมที่ดินติดต่อสอบถามเข้ามาสอบถามรายละเอียดด้านอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับผมแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ